ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามความฝันติดตามแนวทางกับคุณยายกองเนาะค่ะ กะได้ยินว่าคุณยายกองเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายกองพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กองค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่กองครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่กองค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานเนาะค่ะก็มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่กองอีกครั้งหนึ่งเป็นโค้งสุดท้ายค่ะได้ยินข่าวว่าคุณแม่กองนี่ฝันดีว่าซั่นเมื่อคืนนี้ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ
ฝันดีอยู่ลูกแม่ก็ฝันว่าแม่ได้ไปไฮ่ไปนา
ค่ะ
แม่ก็กลับขึ้นมาตาไฮ่ตานากับตา
ค่ะ
บัดนี้กลับขึ้นมาก็เห็นคนเขามานอนอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
บ้านกุญแจใส่ไว้อยู่เขาคือเขาไล่ตาว่า
ค่ะ
จักแล้วเขาหันเขา ยายก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนี้ อ้าวเจ้าเป็นหยังเจ้าคือมานอนอยู่เฮียนคอยว่าให้เขาเจ้านะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นมานอนนั่น
ค่ะ
มานอนมันก็สิเป็นหยังเขาว่า
ค่ะ
บัดนี้ตา ตาเพิ่นมานอนอันในเฮียนเฮาก็ให้เพิ่นนอนเนาะแต่ว่าเพิ่นมานั่น ผัวเพิ่นเมียเพิ่นลูกเพิ่น ลูกเพิ่นนั่นก็บ่ทันใหญ่ปานใดได้ยังน้อยอยู่ประมาณ4 เดือน5 เดือนนี่ล่ะ
ครับ
ก็ให้เพิ่นนอนบัดนี้เพิ่นก็ไปเปิดแอร์เฮาเซยเปิดพัดลมเซยเฮ็ดกินเฮ็ดดากอยู่เฮียนเฮาคือเฮียนเพิ่นนี่
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้เพิ่นอยู่โลดตาเอ้ยก็เลยว่าเที่ยเพิ่นเอาโศกมาให้เฮา
ค่ะ
ในความฝันแม่ได้นี่ลูกเอ้ย
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้เนาะ ก็อยู่ไปเพิ่นก็อยู่ไปที่ละก็หลายๆมื้อไปเนาะเป็นอาทิตย์พุ่นละเพิ่นมานอนอยู่หั่น
ค่ะ
ตาเพิ่นว่า คันเพิ่นสินอนอยู่เฮียนเฮาเลยก็บ่ได้ได้ เออบ่ได้ก็ให้เพิ่นนอนไป พ่อตานั่นว่าพ่อบ้านนั่นว่า
ค่ะ
นอนก็ให้เพิ่นนอนเนาะว่าซั่นที่เฮาได้บุญได้หยังว่าซั่นเว้ากันเนาะ
ค่ะ
บาดนี้เนาะ ก็มานี่โอ้คนมานอนเฮาเฮียนเฮานี่เพิ่นสิเอาสูกมาให้เฮาบ่ก็เลยว่าเว้ากับเพิ่นเนาะ
ค่ะ
บ้านเพิ่นก็อยู่คือเฮียนเพิ่นนี่ติ
ค่ะ
อยู่ก็อยู่ซั่นตัวตาว่า
ครับ
เพิ่นมากันจักคนคุณยาย
สามคน
สามคน
กับผัวกับเมียกับลูกน้อย
ครับ
ค่ะ
สามคน
แต่มีเด็กหน่อยคนหนึ่งเนาะ
มีน้อยคนหนึ่ง
เดี๋ยวคุณยายนี่รู้จักเพิ่นอยู่บ่ครับ
บ่จักจักมาแต่ทางไหนก็บ่ฮู้
บ่รู้จัก
ค่ะ
เพิ่นมาอาศัยเฮาเฮาก็ให้อยู่ตัวว่า
ค่ะ
คุณยายฟันเมื่อใดครับนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ก็เป็นมื้อ
เมื่อข้าวสาก
มื้อข้าวสากเนาะครับเนาะ
สินใหญ่ค่ะ
สินใหญ่วันพระ
โอ้ยของคุณชิงแม่ลูก
ค่ะ
คุณชิงลูกเป็นปุ่มพุ่นล่ะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้ฮอดมื้อเพิ่นเมื่อเพิ่นก็สิเมื่อตัวแม่ว่า
ครับ
อืม
ก็จักสิว่าจังได
มัน
อืม
เนาะ
ค่ะ จังไดต่อบัดคะคุณยาย
บาดนี้ก็เลยมาสะดุ้งขึ้นลูกบัดนี้
ครับ
ตาฝันนี้ไปยายภาษาว่าซั่นหูเมียขึ้นมา
อืม
ค่ะ
เพิ่นเอาโศกมาให้เฮาติว่าซั่นตาอุ้ยปวดจริงแม่ลูก
ครับ
บัดนี้เพิ่นเอาโศกมาให้เฮาตินี่เพิ่นว่าแม่นเนาะตาเนาะก็เลยคุยกันกับตาบัดนี้
อืม
อืม
ก็หูเมียแล้วบัดนี้ก็มาคุย
ครับ
ค่ะ
กันเนาะ
แล้วบัดเลขที่ล่ะคะคุณยาย
มาเดือนที่67หมู่1
67
67หมู่1เนาะค่ะบ้านเลขที่
ค่ะ อายุคุณยาย
67
อายุคุณยายนี่63ย่างเข้า64
ครับ
63 อย่าง64เนาะ
ค่ะ
63เนาะครับเนาะ 63 พอ64
ค่ะอายุคุณยาย
แม่น
บ่ทันได้ถึงเนาะครับเนาะ
เพราะว่าสำคัญก็สิเป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ
63ค่ะ
เพราะว่าเขามานอนบ้านเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เขาในห้องคือเฮียนเขากุญแจเขาไขเข้ามาเลย
เขาเข้ามาอยู่ในบ้านค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าให้ตีก็ เด็กน้อยนี่ก็มีเด็กน้อยนำเนาะค่ะ
มีเด็กน้อยผู้หนึ่ง
เด็กน้อยก็มีผู้หนึ่งเนาะค่ะพ่อกับแม่ก็มา สองคนเนาะค่ะ หรืออาจสิเป็น1221ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าเลขสองโตว
ค่ะ
บ่แน่12มาอาจสิย่าง21ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีเด็กน้อยนำ
ค่ะ
ครับ
แม่ก็มักคือกันนะแนวนี้
ว่า แม่นบ่เจค่ำ
ค่ะ
แม่มักนำอยู่ลูกเอ้ย
ค่ะ แต่ว่าเลขในใจคุณยายมีบ่คะ
พ่อ ฮะ
เลขในใจที่คุณยายมักมีบ่คะ
เลขในใจก็มีแต่เลขบ้านแหล้ว
อืม
โอ้ค่ะ
บ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
บ้านเลขที่แม่นติ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาเดี๋ยวเขามาในเฮือนเนาะครับเนาะเขามาในเฮือนใน
ค่ะ
แม่นค่ะมานอนในเรือนในห้องเลยนะ
บ้าน มานอนในเฮือนในบ้าน แสดงว่าเพิ่นเอาโชคเอาลาภมาให้
ค่ะ
แม่ก็บ่ให้เพิ่นหนีบ่ได้หนีได้เพิ่นอยากนอนก็นอนคุยกันกับตา
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือก่อนคุณแม่คุณยายสิฝันนี่คุณยายเพิ่นได้ไปย้ายข้าวสากเนาะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานเป็นบุญข้าวสากมันบอกคุณยาย
แม่น
เป็นบุญข้าวสากละทำพิธีแล้วเอาข้าวสากไปย้ายให้ย้ายหน้าเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
ยายให้ยายหน้ายายอยู่วัดเดี๋ยว
ครับ อืม
ค่ะพอตกยามมื้อแลงคุณยายก็ฝันเนาะค่ะ
พอตกยามแลงคุณยายก็ฝันเนาะครับเนาะ
ค่ะ นอกจากหันคุณยายก็รับคนสามคนนั้นไว้บ่คะ
หลับนอนเพิ่นอย่างนี้ยามใดก็ให้เพิ่นหนี
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็อยู่บ่คะ
อืม
อยู่เพิ่นก็นอนนอนอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ
ฮอดถึงเวลานี้สิหนีเองดอกเพิ่นว่า
ค่ะ แปลว่าคุณยายนี่สิมีโชคเนาะค่ะ
อืม
แม่นหรือเพิ่นสิเอาโชคมาให้บ่บอกกับตาตื่นขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
ก็
อืมครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีล่ะลูกมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ เจ้คำมีหยังถามคุณยายอีกบ่คะ
ก็ ว่าคุณยายนี่เคยฝันแบบนี้บ่คะคุณยาย
บ่เคยจักเที่ย
ค่ะครับแสดงว่าสิมีคนเอาโศกใหญ่มาให้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ยายก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
ค่ะ
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณ คุณยายหรือคุณแม่กองหลายๆเด้อค่ะเด้อที่บ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝัน มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่กองค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ค่
โชคๆมั่นๆเด้
ครับขอบคุณคุณแม่กองครับผม
ะ
อลูกหลานเอ้ย
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณแม่กองค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายกองเนาะค่ะ คุณยายกองนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นคนฮบ กันเข้ามาอยู่ในบ้านของเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นขนกันเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณยายกองเนาะค่ะ เขาก็มานำกันกะพ่อแม่ลูกเนาะค่ะ เด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเข้ามานำกันกะมาเปิดกุญแจเข้ามานอนอยู่ในห้อง บ้านของคุณยายกองเนาะค่ะ เพิ่นก็เปิดแอร์นอนเฉยเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นกะอายุของคุณยายกองกะ63ย่างเข้า64เนาะค่ะย่างเข้า64บ้านเลขที่เพิ่นกะ67เนาะค่ะหมู่1ค่ะ เพิ่นกะแปล เลขหนึ่งนี่เพิ่นกะแปลเนาะค่ะเพิ่นแปลหนึ่งเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะค่ะ12 21เนาะค่ะ1 ตุลา2566ค่ะ กะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย ให้เด็ก ให้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อกะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ